พี่ซื้ออันนี้มาลองเครื่องปอกเปลือกแอปเปิลเขาบอกว่ามันใช้ง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้ทักษะอะไร ด้านล่างเขานะก็คือจะมีจุกๆอ่ะกันลื่น ตัวนี้เป็นใบมีดเหมือนแบบที่โกน มีน้องแหลมๆ ซึ่งสามารถดันเข้าดันออกได้ด้วยนะคะ จากตรงนี้ วิธีการใช้งานของเขาก็คือ เราต้องหมุนให้น้องใบมีดเขาอยู่ในที่ที่ปลอดภัยไม่โดนมือเรา เห็นปะดูละเอียด แล้วเราก็เอาแอปเปิลน่ะทะลุเข้าไปตรงหนามสี่หนามตรงเนี้ย แล้วเราก็ค่อยๆหมุนเปลือกของแอปเปิลน่ะก็จะค่อยๆลอกออกมาพอดีเลยมันมีมันฝรั่งด้วย เดี๋ยวมีสองอย่าง ใช่ค่ะ ถุงมือ แล้วพี่ก็เพิ่งรู้ว่าถุงมือมันมีกันบาดได้หลาย stage มาก อันนี้ที่พี่ซื้อมาเขาบอกว่าเป็นระดับห้า มันมีระดับสาม แล้วก็มีระดับสิบเลยนะทุกคน เริ่มที่แอปเปิลก่อน เขาเอาแกนตรงเนี้ยใส่เข้าไปตรงก้นตรงนี้ ทิ่มเข้าไป ยาพอแน่นแล้วเราก็หมุนได้เลย so easy โว้ยเส้นมันบางมาก เอาเส้นไปทำอะไรต่อได้ปะเนี่ย ว้าว จบการทำงานอะน้องใบมีดเขาก็คือก้าวออกมาเอง มันดีมากจริง พอเราจะจบการทำงาน เราก็แค่กดเขาก็จะดันออกมาให้ ว้าว แล้วก็ค่อยๆแกะออกมา เฮ้ย งานเขาแบบตามคำโฆษณาจริงๆ อันนี้ไม่มีทางปอกเองได้เลยอะแบบเนี้ย มาลองกับคุณมันฝรั่งดู กดเข้าไป นะมันฝรั่งรูปร่างมันก็แปลกๆนะ อุ้ย พอมันครบรอบของเขาแล้วอะเขาจะดีดกลับนะทุกคน ว้าอะอะอะโอ้เอ๊ะเขาขู่ขาเหรอ หรือว่ามุมผิด ถอยกลับก่อน เอาใหม่ ตรงกลางหมุนอีกทีสิคะ คือลักษณะมันฝรั่งที่พี่ได้นี่